ทำไมแกไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาเยอะแยะฮะแป๊กเงินเดือนแกก็แค่หมื่นกว่าบาท
โอ๊ยแม่จะบ่นอะไรนักหนา ทุกวันนี้ฉันก็ทำงานพิเศษ ฉันมีเงินมาจ่ายก็แล้วกันแหละ
โปรแพ็กเกจเที่ยวต่างประเทศอะแก เนี่ยเขามีจัดโปรโมชั่นด้วยนะ แกสนใจปะ
อืม นี่เขาจัดโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะเว้ย
คนอย่างฉันเนี่ยนะไม่มีเงิน ฉันอยากไปไหนอยากได้อะไรอยากซื้ออะไร ฉันก็ซื้อได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉันมีเงินเยอะมาก อุ้ยชุดนี้คือดีอ่ะเอาชุดนี้ด้วยดีกว่าอืมเอฟเลย อุ้ยรองเท้าคู่นี้เลิศมาก
นี่มันอะไรของแก มีแต่ใบแจ้งหนี้ ทำไมแกไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาเยอะแยะฮะแป๊กเงินเดือนแกก็แค่หมื่นกว่าบาท
โอ้ยแม่มันก็ค่าใช้จ่ายปกตินี่แหละ ก็ที่ทำงานฉันน่ะ มีแต่คนใช้ของมียี่ห้อยี่ห้อทั้งนั้นน่ะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเขาจ่ายอะไรเขาก็รูดบัตรกันทั้งนั้น ฉันก็แค่ทำตามเขา
แกนี่มันเห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้างเลยนะ ทำตัวแบบนี้ไม่ดีหรอกนะแป๊ก
โอ๊ยแม่จะบ่นอะไรนักหนา ทุกวันนี้ฉันก็ทำงานพิเศษ ฉันมีเงินมาจ่ายก็แล้วกันแหละ เลิกบ่นได้แล้ว ฉันไม่ฟังแล้วรำคาญ เข้าบ้านดีกว่า บ่นอยู่ได้ไม่เห็นจะช่วยจ่ายเลย
นี่นี่นี่กวางกวาง
อุ๊ย อันนี้คือดี ปังมาก
จัดโปรอยู่ด้วยอ่ะ
อุ๊ย อืมจองเลยปะ
จองเลยดีกว่า
ดูอะไรกันอ่ะ
อ๋อ โปรแพ็กเกจเที่ยวต่างประเทศอะแก เนี่ยเขามีจัดโปรโมชั่นด้วยนะ แกสนใจปะ
อืม นี่เขาจัดโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะเว้ย ฉันกับกวางอ่ะกำลังจะจองแล้ว แกจะไปด้วยกันไหมล่ะ
เท่าไหร่เหรอ
แสนห้าจ้ะ
แสนห้าเลยเหรอ
นี่ แกก็รูดบัตรไปก่อนสิวะแป๊ก หรือว่าแกบัตรวงเงินเต็มแล้ว
วงเงินบัตรฉันไม่เคยเต็มจ้ะ เอาเป็นว่าจองให้ฉันด้วยแล้วกัน เงินแค่นี้สบายมาก
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันจัดให้
ไปเลยเราสองไปฟรีด้วย
อย่าลืมจองให้ฉันด้วยนะ
โอเคจ้ะไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง <laughs> จอกจอก
โห น้ำงามจริงๆอืม
ดูอะไรอ่ะแม่
ดูแหวนเพชรอยู่อะลูก นี่แป๊ก เพื่อนแม่จะขายแหวนเพชรให้ราคาถูกมากเลยนะ แม่กะว่าจะซื้อ แล้วเอาไปขายต่อเผื่อจะได้กำไรสักหมื่นสองหมื่นนะลูก
แล้วแม่ไปซื้อยังไงอ่ะให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม
โอ้ยไม่ต้องหรอกลูก แม่ไปถอนเงินมาแล้วล่ะ
แล้วเพื่อนแม่ขายเท่าไหร่หรอ
สองแสนเองลูก ถูกมากเลยเนี่ย
แม่แน่ใจนะว่าแม่ฉันไปเป็นเพื่อนอ่ะ
เออ แน่ใจสิลูก ไม่ต้องไปหรอก
งั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เออ ไปอาบน้ำเถอะลูกไป โอ้โหน้ำงามจริงๆ โอ้ย สวยสวย
นี่แป๊ก ในแกบอกว่าแกจะโอนเงินให้ฉันไง
ฉันเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่แกอย่าบอกนะเว้ยว่าแกไม่ไปแล้วอ่ะแป๊ก
อืม
ไม่ได้นะเว้ยนี่ฉันจองในชื่อฉันไปแล้วอ่ะถ้าแกไม่ไปอ่ะฉันก็ต้องรับผิดชอบแทนแกนะสิ
นี่ อะไรของแกเนี่ย
ก็เงินแสนห้าไง ที่ฉันบอกว่าเปลี่ยนใจก็คือจะจ่ายเงินสดแทนอ่ะ
หืมนี่ฉันก็คิดว่าแกจะเปลี่ยนใจเพราะว่าแกไม่มีเงินไปซะอีก
คนอย่างฉันเนี่ยนะไม่มีเงินฉันอยากไปไหนอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรฉันก็ซื้อได้ทั้งนั้นแหละเพราะฉันมีเงินเยอะมาก
จ้า ฉันเชื่อแล้วจ้า
ก็รวยไป ดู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 ขอบปาก คนรวย ลองนับดู หลายปึกอยู่นะ
แม่ เป็นอะไรอ่ะนั่งหน้าเครียดๆอ่ะ
แป๊ก เงินที่แม่จะไปซื้อแหวนเพชรมันหาย แกเอาเงินแม่ไปหรือเปล่า
จะบ้าเหรอแม่ เงินอะไรของแม่ฉันไม่รู้เรื่องนะ
แกไม่ต้องมาโกหกแม่เลยนะ เงินที่แม่จะไปซื้อแหวนหาย แล้วบ้านนี้ก็มีแต่แกกับฉัน ถ้าไม่ใช่แกแล้วใครจะขโมยเงินแม่
ฉันไม่รู้จริงๆนะแม่ แม่เอาไปวางไว้ที่ไหนแล้วแม่ลืมหรือเปล่า
นี่แป๊ก แม่ไม่ได้แก่จนความจำเสื่อมจนไม่รู้ว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหนนะ ถ้าแกเอาเงินแม่ไปอ่ะแกบอกแม่มาตรงๆไม่งั้นแม่จะแจ้งความจับแก
แม่ เรื่องแค่นี้แม่จะต้องแจ้งความจับฉันเลยเหรอ
หืมนี่แกพูดอย่างนี้แปลว่าแกเอาเงินฉันไปใช่ไหม
คือ ฉัน
เป็นเพราะความทะเยอทะยานอยากมีอยากได้ของแก และไอ้หนังหน้าบางๆของแกเนี่ย ที่เห็นใครมีดีกว่าแกไม่ได้อะเลยทำให้แกเสียคน จนต้องมาขโมยเงินแม่อย่างเงี้ย
แม่ฉันขอโทษนะแม่ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แต่แม่อย่าแจ้งความจับฉันเลยนะ นะแม่นะ
ฉันไม่แจ้งตำรวจมาจับแกก็ได้ แต่แกต้องเลิกทำงานที่บริษัทเก่าของแก แกจะได้เลิกทะเยอทะยานอยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นเขาสักที และไอ้ของที่แกซื้อมาแพงๆทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายให้หมดเลย แล้วกลับมาใช้ของถูกๆแบบแม่เข้าใจไหม
แม่
จำไว้เลยนะ เงินที่แม่จะเอาไว้ซื้อแหวนมันหายไปอ่ะ
เงินอะไรอ่ะแม่
เดี๋ยว แม่แม่ไปซื้อแหวนเพชรอ่ะมันหายไป
มันหายไปแกเอาไปป่ะเออขอโทษทีค่ะเอาใหม่เอาใหม่
แกเอาไปหรือเปล่าแก อ่าเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ถ้าแกเอาเงินแม่ไปอ่ะ แกบอกแม่มาตรงๆ ถ้าไม่งั้นน่ะ แม่จะแจ้งความตำ
อ่าเข้าอย่างนี้
แม่แม่จะแจ้งตำ
ถ้าแกไม่ได้เอาถ้าแกเอาเงินแม่ไปก็บอกแม่มาตรงๆเข้าตรงนี้
ถ้าแกไม่ เออ
and action
ฉันจองในชื่อฉันไปแล้วอ่ะถ้าแกไม่ไปฉันก็ต้องรับผิดชอบส่วนของแกนะเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มึงก็ยกขึ้นมาช้าๆก็ได้ค่อยๆดึงออกมาช้าๆให้เขาเห็นว่าเป็นซองอะไรแต่วางปุ๊บซองเงิน
ก็มีพูดอะไรอีกปะวะ
เอามือล้วงค่อยๆนี่ก็ได้เอาห้าสี่สามสองเข้าที่คนพูด
อืมนี่อะไรอ่ะ เอออะไรของแก เมื่อกี้มือผมอยู่ยังไงวะ
อ่าอยู่อยู่
ประมาณนี้ไหม
เอาแค่แคบแคบหน้า
อย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าแคบแคบ
ไม่เล่นเล่นไปตอนซ้อมกันครับโอเค
แคบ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 เดี๋ยวพอจะลุกอ่ะพอลุกลุกลุกเฮ้ยเอางี้ดีกว่าไม่ต้องเดินตัดไปโน่นเดินเดินเข้านี่ดีกว่า
ได้ครับ
เดินผ่านมานี่ดีกว่า นั่งอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็พูดนะพอมันนั่งปุ๊บพูดเลยนะตอนแรกก็ยิ้มยิ้ม